Really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that.
เย้เจอกันอีกแล้ว ตบมือก่อนทุกคน กับช่อง SinnSinn happy มีคนติดตามเพิ่มมาตั้ง ยี่สิบเก้า คนแล้วคน คือแบบดีใจมากๆ เกือบจะ สามสิบ คนแล้วทุกคนติดตามซินเยอะๆนะ ต่อไปคลิปนี้จะเกี่ยวกับแบบว่า ทุกคนจำได้ไหมที่เราให้ทุกคนสำรวจหอเราอะถ้าใครยังไม่ดูเราจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะ แล้วก็คือแบบเราสะสมแบบเยอะมากๆจนแบบประมาณว่าแบบจนน้าบ่นหรือว่าพ่อพ่อพ่อกับแม่ไม่ค่อยบ่นเท่าไหร่เท่านอกจากน้า เพราะว่ารองเท้ามันเยอะมากๆ เพราะแบบเราเป็นคนแบบถ้าการแต่งตัวอะไรเงี้ยถ้าเราชอบที่สุดเลยนะ จะเป็นเสื้อ เสื้อแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นรองเท้า แล้วก็จะเป็นพวกกำลุงกำไลอะไรเงี้ยแหละ วันนี้เราก็เลยแบบว่าอยากจะมาหาโชว์ ไม่ใช่ไม่อยากโชว์เขาเรียกว่าอยากให้ทุกคนมาดูรองเท้าว่าเราสะสมอะไรกันมั่ง โอเค เริ่มต้นอยู่ข้างล่างนี้นะ เราจะให้ทุกคนมาดูกัน เริ่มต้นด้วย นี่ทุกคน นี่ของแท้นะ เราซื้อมาด้วยเงินของตัวเอง นี่เป็นคู่เราซื้อมาสองคู่ด้วยเงินของเราที่จากที่เราทำงานนะ นี่คือคู่แรกของ Adidas โอเค เราจะเปิดให้ทุกคนดูนะ นี่ทุกคน นี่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 เราก็ใช้นะ นี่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 อันนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนดูไม่เชื่อดูนี่ แล้วก็เอาแบบประมาณแบบว่าออกออกไปเที่ยวนะ ไม่ได้แบบเอามาเก็บอะไรประมาณนี้นะ แต่ต้องดูว่ารองเท้าคู่เนี่ยเหมาะกับชุดไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะ อันนี้คือคู่แรกนะทุกคน ก็มันลดราคาเนาะเราก็เลยแบบซื้อมาประมาณนี้แหละ ก็คือเราชอบแบรนด์นี้ด้วยแหละ เพราะแบรนด์นี้มันโอเคดีอะไรประมาณนี้แหละ ต่อไปทุกคนซินจะให้ทุกคนไปดูคู่ที่สองเหมือนซินจะให้ทุกคนไปดูคู่ที่สองนะ ว่าแบบ เออ มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนาะ ต่อไปจะเป็นคู่นี้ อันนี้คู่ Converse หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ แล้วพูดชื่อผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ Converse หรือเปล่า นี่ นี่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  นี่คือสัญลักษณ์ของเขา โอเค เราจะเปิดให้ทุกคนดูนะ คู่นี้คือเราห่วงมากๆ เพราะว่ามันเป็นคู่ที่แบบสุดๆอะแล้วก็แบบลุยเยอะมากเลยคู่นี้ คู่นี้จะแบบแนววินเทจวินเทจหน่อย ถ้าเราใส่นะ คือเปื้อนแบบสุมาเตอร์เนอร์ ขอโทษนะ คือ <laughs> ขอขอโทษทุกคนด้วยนะ นี่มันจะเป็นรอยเปื้อนหมดเลยเห็นไหมเนี่ยขอบขอบข้างล่างเห็นไหม เราใส่จริงๆนะ แล้วแต่แบบก็หวง เวลามีอะไรมาเปื้อนก็หวงอยู่ แต่ก็ใส่ตลอด ไม่ใช่ว่าไม่ใส่นะ แต่ก็ต้องแล้วแต่สถาสถานที่ที่เราจะแบบไปจะไปอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ คู่ต่อมา อันนี้เพิ่งไปซื้อใหม่ แท้แดง อาดิดาสเหมือนกันทุกคน แต่ยังไม่ได้ใส่นะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย เราก็ตื่นเต้นเพราะเราไม่ได้ เราเพิ่งเปิดจากคลิปนี้คลิปแรกเหมือนกัน ไม่ได้เปิดเลย ว้าว นี่ทุกคน ไม่ได้ใส่นี่เพิ่งสั่งเพิ่งสั่งมาแล้วไม่ได้ใส่เลยนะ สวยมากดูลายดิ ทุกคนดูลายดิ ดูดู มันสวยมากถ้าคนชอบรองเท้าเขาจะแบบ เข้าใจความรู้สึกแบบคนที่ชอบเหมือนกันอะ นี่ ดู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 นี่ทุกคน นี่ กลิ่นแบบยั่วยวนใจเรามากเลยทุกคนนี่ ของใหม่ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่นะ แต่รู้สึกแบบว่าที่เราชอบคู่นี้นะ ประมาณว่าข้างหลังของมันอะมันเหมือนเป็นลายแบบ เราไม่รู้ว่าว่ารุ่นรุ่นอะไรนะ แต่ที่รู้ๆคือแบบเราชอบลายแบบเราชอบแบบขาวดำอะ ลายแบบขาวดำข้างหลังมันอะเราก็เลยซื้อมานี่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเป็นครั้งแรก แล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ได้เปิดแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบ เออได้เห็นจะๆว่า เออซื้อมาครั้งแรกมันมันดีขนาดไหน ต่อไปก็จะเป็น อีก ต่อไปก็เหลืออีกสามคู่นะ มันจะเป็นแบบรองเท้ารองเท้าผ้าใบเหมือนกันแต่ยี่ห้ออะไรสักอย่างเราไม่แน่ใจคือรองเท้าอันนี้ ตื้อดึง เนี่ยทุกคนยี่ห้ออะไรสักอย่างอะเราไม่แน่ใจนะ นี่ แต่เราใช้นะทุกคนดูเปื้อนเบอะแบะเบอะแบะ เปื้อนเลอะเทอะพูดผิด ดู คู่นี้เราก็ชอบใส่นะ แต่มันเหมาะมันเหมาะกับ ทุกกางเกงอะแต่ถ้าแบบเป็นกางเกงแบบวินเทจหน่อยเราก็จะใช้ของ Converse ไป แล้วก็อีกคู่หนึ่งนี้เราชอบมากๆ คือคู่นี้ คู่นี้ทุกคนเห็นไหมเห็นแสงยิบยับไหม มันจะเป็นแสงแบบวิบวับวิบวับหน่อยอะคู่เนี้ยนะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่นี่นี่ถ้ากลางคืนอะมันจะเห็นนี่นี่นี่ คู่นี้คือใส่บ่อยมาก แล้วก็มีความฮาคือว่า อีกคู่หนึ่งเบอร์สามเจ็ด อีกคู่หนึ่งเบอร์สามแปดดีมากทุกคนเราซื้อมาคือดีมากๆเลยทุกคน เราก็ไม่ทันสังเกตนะ ไม่ได้โกหกนะทุกคนดู ดูเบอร์นี่นี่นี่สามเจ็ดนะ ข้างซ้ายสามเจ็ด อ่ะ ข้างขวาอะไร สามแปดดีมากเราซื้อดีมากเลย ดีจนไม่ได้ดูเบอร์รองเท้า จนแบบน้องที่เราน้องยืมใส่รองเท้าเราเลยทักว่าเออพี่ซินทำไมรองเท้ามันแปลกๆอีกคู่นึงมันหลวมอีกอีกคู่นึงมันคับเราก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันคนละเบอร์ แล้วก็คู่สุดท้ายแล้วท้ายสุดก็คือคู่นี้ แท้แน่ คือเขาฮิตกันมากจนเราแบบ เก็บเงินซื้อมาเองนะ อันนี้ ยี่ห้ออะไรอ่ะ เราจำไม่ได้อ่ะ นี่อันนี้เราใช้นะเราใช้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้นะนี่หันหลังให้ดูนี่รอยเปื้อนนี่ คู่นี้เหมาะแบบไปเที่ยวแบบทะเลหรือแบบ อะไรก็ได้ที่มันเหมาะแบบแต่งตัวการแบบสบายๆแต่งตัวสบายๆอะไรประมาณเนี้ย คู่นี้คือเราก็ชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ มีประมาณนี้แหละรองเท้าก็ไม่มีประมาณนี้แหละก็คือมีทั้งหมดก็ประมาณหกคู่ แต่ถ้าเรามีเงินเยอะกว่านี้มันก็ น่าจะประมาณสิบกว่าเพราะว่าเราชอบรองเท้ามากๆเลย ก็คนไหนที่เป็นคนที่แบบรักสะสมรองเท้าหรือว่าอะไรทุกคนก็อย่าลืมติดตามช่องซินด้วยนะไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย